หารอยแตกร้าว ของหลังคาพื้นผนังมุงด้วยวีว่าบอร์ดแบบนี้นะครับวีว่าบอร์ดสมาร์ทบอร์ดต่างๆเหล่านี้ รอยแตกร้าวคือน้ำรั่วมีปัญหาแก้ปัญหาด้วยอย่างนี้นะครับตัวนี้เลยครับกาวซีเมนต์กลูหนึ่งหนึ่งห้านะครับพร้อมกับกรรมวิธีของกลูที่จะแนะนำไปนะแก้ได้สุดยอดวิธีที่สำคัญที่สุดก็คือมีการทำร่องน้ำนะครับแล้วก็ ปูพลาสติกนะครับ กั้นรอยแตกอนาคตมันจะแตกแล้วไอ้พวกนี้จะแตกแล้วเท่าไหร่แล้วแต่อันนี้ก็ยังแก้ไขปัญหาได้ตาข่ายนะครับแล้วก็ผสมกาวซีเมนต์ตัวนี้นะกาวตัวนี้ผสมทานะครับเมื่อ ใช้ลูกหมูนะครับนะทำร่องทำอะไรเรียบร้อยน้ำน้ำร่องเรียบร้อยก็ใช้ตัวนี้ผสมนะครับออกมา ทานะครับทาใช้สลิงตัวนี้ก่อนนะครับอุดผสมเหลวแล้วก็อุดรูก่อนนะครับอุดรูให้เต็มๆก่อนนะนะครับแล้วก็แปะด้วยนี้ชั้นที่หนึ่งนะครับแล้วทากาวแล้วก็แปะด้วยนี้แล้วก็ทาปิดทับแล้วก็ใช้ทรายผสมกาวนะครับเนี่ยแปะทับอีกทีหนึ่งปิดค่อมนะครับนี่คือกรรมวิธีที่ ครูได้ทดลองทำแล้วดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับมีปัญหารั่วแตกร้าวที่ไหนรอยต่อดาดฟ้า พื้นผนังทั่วไปที่รับแดดรับฝนรับลมได้ตลอดเวลามีการหดขยายตัว อยู่สม่ำเสมอนะครับใช้วิธีนี้แก้ไขปัญหาพร้อมกับวัสดุตัวนี้นะครับดีที่สุดครับ